ตอนนี้เราอยู่กันที่ภูเขาเซียงกงค่ะ ซึ่งเป็นภูเขาที่แบบว่าวิวสวยมาก ก่อนหน้านี้เขาจะมาสร้างกระเช้าใช่ไหมล่ะตรงนี้ แต่ว่าเขามีปัญหากันไม่ลงตัวนะ เขาก็เลยไปสร้างกระเช้าแทนที่ปูทำคลิปที่แล้วนะคะ
แต่ปูไม่ได้ส่งกรมนะ
นี่
ปกติลูกค้ารายย่อย
นี่ตามดูคลิป
ตามดูคลิป สับตะไคร้ใบมะกรูด
กูอะไม่
นี่
แต่บางคนก็จะเคไม่เคก็ได้
ตัวละ
แต่ปูไม่ได้ส่งรายได้เลย
เนี่ยจะได้แบบวิวอย่างนี้เลย แต่ว่าเราจะต้องเดินแบบ300ขั้นนะ เพราะว่าเขายังไม่ทำกระเช้าไง
เราจบตรงนี้เลยได้ไหม
แหล่งท่องเที่ยว เมื่อก่อนนั้นไม่มีถนนขึ้นไปแล้วก็เหมือนเขามาแล้วหลังๆก็ตัดถนนขึ้นไปนะตอนนี้มีบันไดขึ้นไปนะครับไปทางข้างบนเห็นวิวอย่างนี้แล้วจุด
ไหนๆก็มาเราต้องลุยต่อนะคะทุกคน ทางเดินขึ้นก็แบบนี้ค่ะ
โอ้ my god
อันนี้ช่วยขายกุ้ยหลินได้ไง
300ขั้น
รู้
โอ้เกาลัดอยากกิน แต่ว่าลูกมันเล็กเนาะลูกมันเล็กค่ะลูกมันเล็ก ของขาย
น่ารักอ่ะ
หน้าทางเข้าที่จะไปล่องเรือนะคะ
กระเป๋าอย่างนี้เคยเห็น
ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองหยางซั่วนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรม ล่องแพชมแม่น้ำหลี่เจียงนะคะทุกคน เขาบอกว่าสวยดุจดั่งภาพวาด แล้วไอ้ จุดตรงนี้นะ มันจะมีอยู่ในรูปเนี่ยมันจะเหมือนกับแบงค์20เลยปูมีอยู่แบงค์20เดี๋ยวเราไปถ่ายเทียบกับวิวดูว่า มันเป๊ะหรือเปล่า เขาก็จะมีแต่งชุดท้องถิ่นอีกแล้วค่ะ ชุดท้องถิ่นเนี่ย หลายจุดหลายมุมในสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะ นี่ทางเข้าทุกคนเริ่มเห็นความเป็นแบบธรรมชาติสวยๆอ่ะ
ไม่กล้าด่าแม่เพราะได้
เนี่ย น้ำอ้อย
在哪里了？
นี่จะมีแบบว่าเช่าชุดนะคะ ถือโคม ถ่ายรูปกับแม่น้ำหลีเจียง แล้วด้วยความที่บรรยากาศมันไม่ร้อนไง มันไม่เหมือนกับวันอื่นๆที่เราแบบ อบอ้าวแล้วเดินไม่สบายตัววันนี้สบาย
กูยังไม่เห็นธงไทยเลยเนี่ย
มหกรรมแห่งความวุ่นวายและราชวงศ์ชิงบังเกิดแล้ว คนเยอะมากเลยทุกคน โอ้ด้านในวุ่นวายมากเลยนักท่องเที่ยวมันเยอะไงทุกคน นี่ไงนี่ไง นี่ไง จ้าโอ้อยากนั่งแพ
ชมวิวอยู่ข้างบนที่นั่งอยู่ข้างล่าง
ร่องเรือแม่น้ำหลีเจียงนะคะ ตอนแรกนึกว่าเป็นเรือแพ ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาด้านชั้น2แล้วค่ะทุกคน <laughs> ขึ้นมาด้านชั้น2แล้วนะคะ ก็มาถ่ายรูปกับวิวด้านบนนะ ลมดีอากาศดีมาก นี่ค่ะ นี่
วิวนี้ก็สวยงามเข้าไปสู่ธนบัตรแบงค์20 หยวนนะคะ ทุกคนว่าเป็นไงเหมือนไหม แล้วก็สำหรับเมืองไทยนะคะ ที่เรียกกันว่ากุ้ยหลินเมืองไทยอยู่ที่ไหนเอ่ย เขื่อนรัชประภาค่ะ
เรานั่งบ่อยแล้ว
แล้วมานั่งดินทำไม
<laughs>
กลัวอะไรกันไม่กลัวหรอก
อย่าไปมองข้างล่างมองข้างบน
มองบนมองไปบนบน
มึงมองไม่เห็นอะไรเดี๋ยวมันมีแต่ดินนะมีแต่ภูเขานั่นน่ะ
เฮ้ย
นั่งฝั่งไหน
นั่งกับพื้นก็จะเตี้ยลงหน่อยนะ
ถ้าไอจูไม่เอานะ
โอ้ยจูเจ้าจูดี้มันนั่งตักเลย
เออมีคนหลับตาหนึ่งมีคนละเนี่ย ไม่ดูจะได้ไม่ เราลงกระเช้ากันแล้วค่ะทุกคน โอเค แล้วก็มีอะไรอีก โอ้นู่นไงสะพานนู่นไง
โอ้ตายห่า
สะพานนู่นไง
นะครับเดี๋ยวทุกคนมานี่ก่อนนะครับ
ก็ลง
ข้ามสะพานไปลูกกับบันได
นี่นะคะ ร้านขายของที่ซื้อเชือกมาผูกเพื่อความโชคดีนะคะทุกคน
เดินกลับมาก็ได้
ตามพี่ชนเป็นห่วง
คนเดินกลับเยอะมากเลยอ่ะ
มีแต่คนเดินกลับ
เพราะว่ามันต้องผ่านไอ้สะพานเชือกนี้ไปนะทุกคนแล้วก็ลงเขานู้นนะคะ มันถึงจะ สามารถไปเชื่อมไอ้สะพานแก้วตรงนู้นได้ เท่ากับเดินเขาสามลูกกับทุกคน เนี่ยแล้ว ลมดีสวยงามมาก สวยงามมากดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็จะเจอนางแบบนะคะ นางแบบซีรีส์นะ นี่ค่ะทุกคน
เมื่อกี้จีนนึกว่าเป็นดาราขอถ่ายใหญ่
สะพานก็จะแกว่งๆนิดนึงนะ ลงข้างล่างค่ะ
อุทยานแห่งนี้เรียกว่าเขาหรูยี่ฟง พอเราขึ้นกระเช้ามานะคะ ก็ตัดสินใจเอาว่าจะเดินแค่ไหน ส่วนปูนะเดินขึ้นเขา3ลูกเบาๆนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นจะสวยงามแค่ไหนไปค่ะ
อ๋อเหรอ ใส่ถุงเท้ากันก่อนค่ะทุกคน ได้นั่งแวะพักแป๊บหนึ่ง หน้าดำเลยมาฝั่งนี้ มันเริ่มเป็นกรงก่อนนะคะทุกคนเป็นกรงเป็นเหล็ก ก่อนที่จะแบบว่าเข้าสู่ ตัวกระจกนะ อือหือโอ้สำหรับคนกลัวก็มีนี่นะคะทุกคน เออ มันเป็นตะแกรง ไหนดูสิ จึมจึมจึม
มาถ่ายรูปให้
กระจกมีเป็นระยะนะทุกคนตอนแรกนึกว่ามันเป็นกระจกล้วนทั้งหมด ที่ไหนได้มันก็คือ กรงเหล็ก มุมไหนสวยพี่ดูให้หน่อย โอ้ตรงนี้น่ากลัวว่ะ ตรงนี้น่ากลัวมากเลย
เสียว
เออ อันนี้เหมือนที่เทียนเหมือนซานเลย
โอ้
เหมือนที่เทียนเหมือนซานเลย
โหน่ากลัวนี้น่ากลัว โอ้สะพานสวยมากเลยค่ะทุกคน แต่ก็แอบมีความเสียวสำหรับคนที่กลัวมากๆนะ ไม่ต้องกังวล เพราะว่าเขามีแบบหินหินปูนปูนอยู่ข้างๆขอบนี่ค่ะ อยู่น้อยนึงสามารถแตะกำแพงเดินไปได้ นี่ทุกคนดู แต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่า ชอบความเสียวนะจ๊ะ มานี้เลยเดินตรงกลาง <laughs> นี่
จากสะพานกระจก
เสียวมาก เสียวมาก
เสียวมากเลยใช่ไหมพี่
ไม่มองก็ไม่เสียว
เออใช่แค่คุณหลับตา คุณก็จะเดินไปไม่ถูก
往风林外站有个小
เออสวยมากเลย นี่จ้ะทุกคน
来看了，好了，你这样就可以了。
我不知道，谢谢。
来，下来问，有个小照片赠送的3寸的啊，在那边。
อันนี้คืออะไรอ่ะพี่สุวิท
จะถ่ายรูปขาย
อ๋อ นึกว่า แสดงว่าของใหม่เพิ่งผลิตมาเลย
พวกที่ใช้เป็นนานมันจะเป็นรอยเป็นฝ้า
อยากไปที่เขามีเอฟเฟกต์อะที่มันทำเป็น crack อะ
น่า ง่วงนอนแล้วนะคะ วันนี้เรามาชม การแสดงกัน โจอี้เหมินแล้วค่ะพี่สุวิทย์
จางยี่เหมา
โอ้จางยี่หมู
จางอี้หมู
เออ จางอี้หมูนะคะ ทุกคนก็เป็นแบบการแสดงเดี๋ยวไปดูว่า เป็นยังไงนะคะนี่ รอบของเราอ่ะทุ่ม 40นี่นะคะ ถูกโอเค เราไปหาที่นั่งกันค่ะอ้าวพี่ปุ๊กโกะไปไหนอะ
然后先看排队号，你好，这边能看位置，你这边是2456，从这里上台阶，台阶上有牌号，您注意看一下，认识的一起走啊。
18กับ 20
เดี๋ยวแถว25มานี่มานี่แถว25นี้ทางนี้มานี่ มาทางนี้ครับแถว25 26นะไป1ไป2ครับไป1ไป2
18 20อันนี้เท่าไหร่แล้ว 18
ไป25 นะครับตามนะครับไป25ทางนี้25ทางนี้นะครับไป25แถวนี้นะ
อ่ะแล้ว18 20อ่ะ
ไป 2ไป2 25แถวนี้
24ก็18ก็24 24แถวนี้
บรรยากาศเก้าอี้นะคะ